มาแล้วค่ะ หนาวแท้มาแล้วจ้า หิมะ หิมะลงเต็มเลยจ้าพี่น้องจ๋า หิมะลงเต็มเลย ถ้าหิมะลงนี่สิสวยงามจ้า ต้อชอบที่แบบว่า ยามหิมะลงนี่สวยงามเพราะว่า ขาวสวยเหมือนเมืองการ์ตูนเลยจ้า เหมือนกับเมืองการ์ตูนเลยเนี่ยพี่น้อง มึงนะจ้า เมืองเทพนิยาย เมืองการ์ตูนมาแล้วจ้า ขาวทั่วเมือง สวยงามจ้าพี่น้องจ๋า นี่เพิ่งลงดิจ้า เพิ่งลงเหมาะๆ เพิ่งลงเหมาะๆ สวยงามมากเลยค่ะ บ้านเราก็จะสวยๆงามๆ บ้านเทพนิยาย
Älskling.
Ja.
Vet du vad?
Vad är det?
Jag hittar inte en sak som jag letar efter.
Vad är det?
Någonting som ryker i ena än och glöder.
เข้าบ้านจ้า อากาศเย็น เข้าบ้านไปทำกับข้าวก่อนนะคะ ไปกันจ้าพี่น้อง ไปทำกับข้าวกันเนาะจ้า เข้ามาในเมืองค่ะ วันนี้เข้ามาในเมืองที่ต้ออยู่จ้า มาเดินเที่ยวในเมืองค่ะ เสมอเอหิมะลงจ้าพี่น้อง หิมะลง พามาเดินเล่นเที่ยวชมหิมะจ้า อุ้ย Vill inte se skin เบิ่งนะจ้าสวยๆทั้งนั้นเลย พากันเดินเที่ยวจ้า เดินเที่ยวในเมือง จะพากันไปดู หิมะลงอากาศดี เย็นดีจ้า เย็นดี <laughs> หนาวหนาว <laughs> แต่เย็นดี <laughs> Hello hej älskling.
Hej älskling. Kallt, eländigt, snö, bedrövligt. Nu går vi in, tack och lov, kallt. Kom nu.
ไปข้างในกันค่ะ เดินดูของยุน <laughs> เบิ่งผลไม้จ้าแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล den Jag vill ha det.
Äpplen.
เออจะเอาแอปเปิ้ลนี่ไปกินจ้าแอปเปิ้ลถุงชอบแบบนี้ อ๋อหมักม่วงจ้าหมักม่วงกับมี Men jag vill ha den.
Ja.
Tre stycken, tre stycken 3 อัน 15 Kolla fin fin till mig.
Ja, du får titta för jag vet inte hur de ska se ut.
Inte den här. Kolla. วันนี้มาหาซื้อของจ้ะพี่น้อง ซื้อผักผลไม้ไปทำกับข้าวค่ะ